โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมา โชว์ตัวละคร sukuna Monarch นะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนผมแม่งตึงมาก แม่งน่ากดรีทิ้งมากเลย จัดบวกเองไงอิน
ไม่จะให้กูเอาอะไรก็กูได้แค่นั้นนะ
เอาเลย
พูดมากจังวะได้ Monarch สักตัวยังวะ
โอ้ โอเคครับทุกคน เริ่มมาแล้วค่าวางก็จะมีอยู่ที่ สองพันนะครับ อ่า จะโจมตีอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้มันโจมตียังไง ไม่ได้ดูเรื่อง damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้เป็น Z บวกทุกอันนะครับ ระยะก็ตามนี้ ดาวก็ตามนี้นะครับ อัพไปขั้นที่สามจะเปลี่ยนท่านะครับ จะเปลี่ยนเป็น Full เอ แอล อี นะครับ damage ก็ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ตามนี้นะครับ จะมี Black Flash ตอนท้ายแล้ว อัปเกรดขั้นที่ ไอพอเปลี่ยนเป็นอัปเกรดขั้นที่หกนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Black Flash เอ้ยไม่ใช่ใช่ Black Flash ไหมดูก่อน พอท่าหกปุ๊บก็จะเป็นการ อ่ะนะ ดูไม่ออก damage อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ดาว ห้าจุดสอง วิ passive จะมีก่อนถึงขั้นเก้า อัปเกรดขั้นเก้านะครับ จะโจมตีด้วยการตัดเฉือน ซึ่งทำให้ศัตรูโดน damage มากขึ้นจาก การเลือดไหล ก็คือถ้ามีตัวมอนเลือดไหลอยู่ข้างหน้าก็ ไอตัวนี้จะ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พออัปเกรดเป็นขั้นที่แปดปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็น Sinister Sectum อืม อันนั้นครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เปลี่ยน skill เอ้ยเปลี่ยนการโจมตีนะจะเปลี่ยนเปลี่ยน skill กด จะเป็นกลางโดเมนนะ ซึ่งก็ จะสามารถกางโดเมนได้ซึ่ง damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกการ kill ในโดเมนครับ โดเมนรู้สึกว่าจะเป็นการทำ damage รัวๆนะครับ อัปเกรดขั้นที่เก้านะครับ จะมีธาตุเพิ่มขึ้นมาหนึ่งธาตุก็คือเป็นธาตุไฟ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการตีโคนนะครับ จะเป็นการยิงธนูไฟออกไปข้างหน้านะครับ damage หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วพออันนี้คือ damage ตายสูงสุดนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ห้าจุดหก วินะครับ ระยะ สี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวลองใส่ buff ดูนะครับ buff เสร็จสับปุ๊บก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ อันนี้คือ buff เต็มนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กด skill กดเลยนะครับ ก็ เหมือนมันจะนับ skill กดรู้สึกว่า ถ้าสมมติมันจะนับร่วมกันนะ เพราะเมื่อกี้ผมขายทิ้งแล้วมันยังอยู่ ก็ตามนี้ครับ sukuna Monarch แค่นี้ครับ